กู้ภัยเหรอ ประกัน
เฮ้ยแน่ ทำรถล้มก่อนด้วยหาล้มไม่ใช่หรอ
แม่งมีถามล้มให้ด้วย
มีกี่อันเหรอหนึ่งนับแบบหนึ่งสองสามสี่เหลืออันหนึ่ง
ห้าแล้วเหรอ
อันนึง
อ๋ออีกอันหนึ่ง
โอ้ยอันหนึ่งโอเคอ่ะอันเนี้ย
อ่า
โอเค เอา
ข้อควร
ใช่หรือเปล่า
พร้อมนะพร้อมแล้วพร้อมแล้วมา
พร้อมยัง
ว่า ทำงาน
วิน
ไม่ได้
แท็กซี่ แก๊ป กูจะไปรถเมล์รถเมล์เหรอ อะไรวะ
คล้ายๆกันเมื่อกี้เลย
อื
แต่คนละอาชีพกัน
ม อืม อ๋อ คนขายรถป่ะ เอ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มี20 บาทกูเลย
นะปิดคลิปไหม
บอกว่าอะไรดีวะก็จบแล้วใช่ไหมก็จบแล้วกับการทายอาชีพ
เราจะพูดไงนะก็พูดอะไรกันแล้วก็
หนึ่ง ก็จบแล้วกับทายอาชีพเหรอ
ไม่ต้องพูดก็ได้มั้งพี่ยาว
อ๋อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เลยเหรอหนึ่งสองสามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย
อันนี้มึงทาเก่งหรือว่ากูใบ้เก่ง
กูก็ไม่รู้
แต่ว่าผ่านไม่ได้
ตากู
20 บาท
แต่กูโอนเลยนะ
ให้มันเอาได้มา
อ่ะไปชุบ
พี่เจมส์ก็ถามพี่เจมส์สักอะครับ
อะไรครับ
พี่เจมส์สักเหรอครับ
โอ้ธรรมดาครับพี่
แขนซ้ายสักอะไรครับพี่
สักทรงองค์นารายณ์
แขนขวาครับ
ฮะ
แขนขวาพี่
มันต้องแขนขวาหรือเปล่าวะแขนขวาสักทรงองค์นารายณ์
อ่ะแล้วแขนซ้ายอ่ะ
เข้าซ้าย
พี่แน็กพี่เฮียยงไม่มาเหรอพี่วันนี้
ไม่มาครับน้องวันนี้พี่กินคนเดียวเลยจุกๆนะ หากันพี่แน็กครับ
อันนี้พี่ไปสักร้านไหนมาครับพี่
มา
อันนี้ไปสักร้านพี่ตั้มใช่ไหมพี่ตั้มที่ตัวใหญ่ๆสูงๆไอ้เหี้ยเอ้ย
ใช่ครับใครวะ ใช่
ไอ้เหี้ย
ไลฟ์สดให้ดูเบื้องหลังครับไลฟ์สดให้ดูเบื้องหลัง
เอานี่ไลฟ์อยู่
ไลฟ์อยู่
สามสองหนึ่ง
ช่องไฮ
มาก่อนไม่ทำหรอ
เปิดอ่ะเดี๋ยวเปิดคลิปยังอ่ะ
อ๋อ
3 2 1
อะไรนะ
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ
ไม่
ชื่อคลิปมันชื่ออะไรนะ
เราจะไปกันให้ถึง100,000
ไอซี
sub นะ
ทายอาชีพว่า
ไม่ถ้าหายอาชีพ 3 2 1
เออ
ไม่ฆ่าทายอาชีพ EP 2
เริ่ม
มาเจม
ไปฉุบกูก่อน
เออยิงฉุบยิงฉุบยิงฉุบ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบกูเป็นคนทายก่อนใบ
ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ด้วยนะ กดติดตามและกดแชร์ไว้เยอะๆด้วย
มา
พามาอยู่กับพี่เจมส์พัทนี่ใกล้ๆดู พี่ข้าวติดทำงานครับ พี่ข้าวก็จะมีงานประจำแล้ว
ฮัลโหลครับพี่
ธุรกิจเยอะด้วย
ได้ครับพี่ ครับ
มา
ได้ครับพี่
อะไรอะ
เฮ้ยมาเปิดคลิปกันเจมาเปิดคลิปมาแล้วกูลืมเปิด
ครับขอบคุณครับเออ ครับ
อะไรรถมาแล้วเห
คลิป
ได้นะ
รอ
เขาบอกว่าเขาส่งรถมาแล้ว
อันนี้คืออะไร
ไม่เปิดคลิปผมไม่ตาย
อ๋อ เอาเกิดอะไรขึ้นเผื่อคนที่ดูไลฟ์ยังไม่รู้
ไม่ ถ้า
ผมรถชนนะครับผมแล้วก็หมามาฟ้าออกแล้วอยากรู้ไหมว่าหมามาฟ้าทำอะไรให้ผม
อ๋อ ต้องบอก
ไปดูช่องหมามาฟ้าเดี๋ยวมันจะถ่ายกันแล้ว <laughs> ไปดูช่องหมามาฟ้านะครับ
นี่คือถ่ายแรกใช่ไหม
เพราะว่าตอนนี้
เดี๋ยว นะไอ้ ตัดใหม่นะ
3 2ใบท่าทายอาชีพ
อย่าเพิ่ง3 2 1
ใบท่าทายอาชีพ EP 1
โอเค
ครับ โอเคมาต่อ
มาฟิว
ต้องเริ่มใหม่ไหม
ไม่เอ้ยเมื่อกี้มัน
ไม่ของมึงอยู่แล้วกูลืมเปิดคลิปเฉย
กูทาย อันนี้กูหันไปมึงต้องทำท่าแล้ว
ต่อละ มา
3 2 1
พี่บอลหล่อมากอ่ะ ให้ดูพี่บอล
เชี่ย ตัวเล็กตัวใหญ่พี่ตัวใหญ่ตัวเล็กเหรอ เชี่ยเอ้ยกูก็ลำบากใจซะด้วยจะตอบยังไงเนี่ย
แล้วส่งได้ด้วย คนเหมือน เฮ้ยเรา ไม่
ไม่ใช่เลย แล้วผมจะตอบอาชีพวิ่งยา ตำรวจ
พี่ๆทุกคนก็คิดถึง
ไม่ออกครับทหารพยาบาล
FC ทุกคนเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกัน
เชื่ออะไรเนี่ยมึงกำลังจะให้มึงเกียร์กลางกูเนี่ยตำรวจทหาร เด็กเก็บค่าจอดรถของกู20เหมือนกัน 20เหมือนกัน
พี่บอลโสด
ตัวเล็กนี่20 บาท
พี่เจมส์พัดโสด
เชี่ย
พี่ทิวก็โสดนะครับ
เภสัช เฉลยอะเฉลยอะมากูขออีกรอบหนึ่งกูทายกูขอชัดๆเลยรอบนี้กูขอชัดๆเลยเอาขอภาพชัดๆที่เห็นแล้วกูรู้เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เภสัชนะครับอันนี้กินเวลา2 ทุ่ม <laughs> กินเวลา2 ทุ่ม
เภสัชไหนมึงเอาของเอายาให้มันดู
มันก็เหมือนกันป่ะ
เฉลย
วิ่งยาวิ่งยาไหนเรียกกันไหน
เอาวิ่งยา
มันคือขายยา
มันไม่ขายยาพวกมาขายกันเนี่ย
เอามาขายเนี่ยบอกว่าตัวเล็กตัวใหญ่
ไม่ คนไม่ยาก
กูไม่ได้ สรุปมันคืออาชีพขายยากับหมอใช่ไหม
งั้นเอาใหม่
แก๊งนี้กำลังกลับมาครับฝากทุกคนกดติดตามให้พวกเราไปถึง100,000 sub ด้วยนะครับ
กูต้องไปแบบนั้นเลย
นี่
ไปให้ถึง100,000 sub นะครับทุกคน ติดตามเรียบร้อยขอบคุณครับ
กูสามารถทำอย่างนี้ได้ป่ะ
ไม่เอาแล้วแต่
ก็แล้วแต่ ใช่ครับพี่
รอดูคลิปได้เลยครับ คอนเทนต์มีให้ดูทุกวัน ตลอดเดือนนี้แน่นอน กดติดตามไว้นะกดติดตามไว้ใครยังไม่ได้กดติดตามนะกดปุ่มบวกติดตามมาได้เลย
3 2 1
ใครวะ เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เห็นไหมเหรอ
ความสนุกกำลังกลับมาครับ
เบียว
สวัสดีน้องปนัดดาครับ
ปลาตัว
น้องปณิตา
มันไม่คิดถึงเรื่องนั้นหรอก
ขอโทษพี่ขอโทษที
ต้อง ทั้งภาพ ว่า เลย เป็นนักพากย์ นักแสดงการ์ตูน มึงเป็นไรเนี่ย มาถึงแม่งเขาไม่เป็น
ไม่ยังไงดีเนี่ย
มึงก็ทำดีๆก็ได้
ดีๆก็ได้
ตอนนี้มีคลิปใหม่ล่าสุดที่ช่องหมาม้าฟ้านะครับช่องหมาม้าฟ้าไปกดติดตามที่ช่องหมาม้า
บอกแล้วมันไม่เข้า